เวลาสาวกทำผิดมาความรู้ถึงพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าก็เรียกมาถามก่อนว่าจริงหรือไม่จริงนี่เป็นวาจาของสัตบุรุษมาถามก่อนทำจริงไหมถ้าทำจริง อ่ะสำรวมระวังธรรมคือต่อธรรมท่านจะสอนวิธีใหม่ให้ท่านจะสอนหลักธรรมให้ว่าต้องทำยังไงเพราะฉะนั้นหน้าที่เราเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเวลามีคนมาเนี่ยไม่ยอมตอบอ้อมอ้อมแอมแอมถามครั้งแรกไม่ยอมตอบถามครั้งที่สองก็ไม่ยอมตอบถามครั้งที่สามก็ไม่ยอมตอบ จงพูดออกมานะไม่งั้นเธอเป็นโมฆะบุรุษเมื่อถามแล้วต้องตอบต่อการตั้งคำถามนั้นเพื่อให้กระจ่างกับความผิดนี้ว่าหรือเปล่าพระพุทธเจ้าเลยสอนเขาก็เลยตอบตามความเป็นจริงนี่คือสาวกหนึ่งในตัวอย่างที่พระพุทธเจ้าบัญญัติว่าเมื่อ มีการถูกเปิดเผยถูกใส่ร้ายป้ายสีคำไม่จริงหน้าที่คืออะไรคือเปิดเผยให้กระจ่างแจ้งต่อความจริงนั้นตามหลักสัจจะความจริงไม่ใช่โกหกไม่ใช่หลอกลวงไม่ใช่หลบเลี่ยงแต่พูดตามความเป็นจริงตามหลักธรรมพระพุทธเจ้าให้กระจ่างแจ้งเพราะฉะนั้นหลักธรรมในปีใหม่ มันเริ่มต้นมาตั้งแต่ปีแรกเลยเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนข้ามปีมาถึงข้ามปีมาปีนี้เนี่ย มันทำให้ พวกเราควรเข้าใจและเรียนรู้หลักธรรมที่อาจารย์กำลังเผชิญอยู่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมีใครใส่ร้ายป้ายสีเราได้คำไม่จริงแค่ไหนก็ตามถ้าเราถือสัจจะความจริงคือการกระทำทางกายวาจาและใจของเราอันเพ่งพิสูจน์เสมอ มีหลายอย่างหลายประการที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ที่เราพยายามเห็น อาจจะเตือนเสมอว่าก่อนจะปกป้องอาจารย์ให้ปกป้องใจตัวเองให้ได้ก่อนว่า กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของตัวเองสุจริตหรือยังมโนกรรมในขณะนั้นเกิดความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายต่อคนที่ด่าทอต่อว่าอาจารย์หรือเปล่าก่อนจะปกป้องตัวเองก่อนจะปกป้องอาจารย์เข้าใจว่ารักเข้าใจว่ามีความเคารพนับถือเข้าใจว่าเป็นแฟนคลับ FC อะไรก็แล้วแต่แต่อย่าลืมปกป้องจิตใจตัวเองอกุศลทั้งหลายอย่าให้เกิดสัมมาวายามะความเพียรชอบอกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้มันเกิดขึ้นมาได้จากความอาฆาตพยาบาทมาดร้าย อกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้วถ้าบังคับไม่ได้ถึงที่สุดแล้วมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆรีบดับมันให้เร็วที่สุด ถ้ากุศลใดยังไม่เกิดรีบทำให้มันเกิดขึ้นตอนนี้เดี๋ยวนี้ส่วนกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้วรีบทำให้มันเจริญยิ่งกว่าเดิมขึ้นไป เพราะนั้นอาจารย์ฝากคุณธรรมจริยธรรมจริงๆหลวงตาท่านเมตตาฝากข้อคิดฝากหลักธรรมไว้ทั้งหมดแล้วอธิบายสติปัฏฐานทั้งหมดแล้วตามลำดับลำดาที่พวกเราได้ยินได้ฟังนำไปประพฤติปฏิบัติตามกับหลักคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ดูสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้ว่าการทะเลาะเบาะแว้งกันในเวลาใดก็ตามที่มีการไม่สมัครสมานสามัคคีกันมีการเข้ากันไม่ได้ในขณะนี้เนี่ยมันกำลังเป็นอยู่ศาสนาพุทธเรากำลังทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยการที่ไม่เข้าใจกันไม่วางอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิต่อกันฉะนั้นขอให้พวกเราเนี่ยวางอัตตาใครจะตีใครจะต่อยใครจะทะเลาะต่อแว้งกันเราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวใครจะด่าทอต่อว่าอย่าไปบริโภคร่วมถ้าเราบริโภคร่วมกับใครวิบากกรรมแห่งการไปบริโภคร่วมนั้นเราต้องได้รับผลของการกระทำนั้นด้วยเพราะฉะนั้นไปแสดงความจริงได้ไปพูดตามความเป็นจริงตามหลักเกณฑ์หลักการตามความถูกต้องได้แต่อย่าไปใส่ร้ายป้ายสีอย่าไปด่าทอต่อว่าอย่าไปทิ่มแทงกันด้วยวาจาแห่งหอกปากในเวลานั้นจะยิ่งยุแยงตะแคงรั่วยุยงส่งเสริมให้เกิดการแตกแยกกันมากขึ้นฉะนั้นสำรวมระวังที่เราอาจจะไม่สามารถบังคับทุกคนได้แต่ฝากพวกเราที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังในวันนี้ว่าให้เราสงบที่ตัวเองปฏิบัติกายวาจาใจของตัวเองให้สุจริตเป็นพอเนาะอนุโมทนากับทุกคนด้วยจ้ะ
สาธุ กูว่าพวกมึงให้พรไอ้เบียร์นะปีใหม่ ปีนี้ต้องให้พรมันเยอะๆ <laughs> นะจำไว้ ทหารกองทัพที่ดี นะ จะ ไม่ทำลายขวัญน้ำใจของขุนพล จำไว้ ฮะไม่ใช่เอาแต่เรื่องไม่ดีมาให้ เรื่องกวนใจมาให้มันจะทำลาย จำไว้ เพราะฉะนั้นความอาฆาตพยาบาทต่างๆก็ตามหลวงตาว่ามันไม่มีปัญหาหรอกไอ้เบียร์มีปัญหาที่มันไม่กินข้าวไม่นอนนี่แหละ นะจริงๆนะพักผ่อนมั่ง นะมึงอย่าตามใจคนมากนัก จำไว้คนมันมีกิเลส นะ เนาะ จริงนะหลวงตาเนี่ยไม่สนใจนะ ก็บอกแล้วไงเงินซื้อกูไม่ได้หรอกถ้าไม่มากพอ ฮะกูจะบอกให้ ได้เพราะฉะนั้นนะไอ้เบียร์ก็ตามใครก็ตามศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งน้ำใจคนมีธรรมะย่อมมีน้ำใจนะศาสนาพุทธไม่ต้องมาทิ่มแทงกัน นะจำไว้นะหลวงตาเคยพูดตลอดนะขอให้ ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่มีเมตตาธรรม จำไว้เพราะฉะนั้นกูเห็นเหลือเกินนะพูดแล้วของขึ้นทุกทีเลยกูนะ จริงๆนะ ถ้าหาว่ากูเป็นพระนักเลง กูไม่ได้นักเลง จำไว้แต่กูพูดความจริงไง เหมือนคนมาถามว่าถ้าคนมาด่าหลวงตาต่อหน้าเนี่ยหลวงตาทำไมกูก็ต่อยสิ เอาเขาอยู่ดีๆจะมาด่ากูดิจริงไหมเส ฮะ ทหารกูก็ไม่เว้นนะเว้ย นะมันเป็นอย่างนี้จริงๆคนเราเนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้ปีใหม่ต่อไปก็เก่าเหมือนเดิมแต่ความพัฒนาจิตพัฒนาใจเราให้สู่ศีลสู่ธรรมหาแต่ความ ดีๆให้จิตให้ใจตัวเองเนาะอย่าให้เขาได้เหนื่อยฟรี ครูบาอาจารย์เหมือนหลวงตามาวันนี้เนาะหลวงตาก็มาให้กำลังใจที่จริงกูก็ให้กำลังใจไอ้เบียร์นี่แหละ นะกูบางทีกูเป็นนกสองหัว รู้ไหม จริงๆกูเป็นนกสองหัวถ้ากูเป็นนกหัวเดียวเนี่ยกูช่วยคนไม่ได้ เหมือนเขาบอกว่ากูเป็นแบ็คให้เบียร์กูบอกไม่ได้กูเป็นแบ็คให้เบียร์ไม่ได้เป็นแบ็คให้ไอ้เปียกก็ไม่ได้ จริงไหมกูเลยไม่เป็นแบ็คกับใครกูเลยเข้าทั้งสองคน มึงรู้ไหมเพราะเข้าทั้งสองคนนี่ก็คือตัวเชื่อมได้ จำไว้ จริงไหมอย่างน้อยเนาะเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มีเพื่อนมีฝูงกูถือว่าเป็นเพื่อนกูนะไอเบียร์ก็เป็นเพื่อนนันทชัยก็เป็นเพื่อนมันเรียกกูอาจารย์กูก็เรียก เป็นไงเพื่อนเหมือนกับไอเสเหมือนกันเพื่อน จริงไหม เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน นะเพราะฉะนั้นเราอย่ามีตัวนี้เลยนะอะไรพอ อภัยกันได้ก็อภัย อภัยทานเป็นทานที่ยิ่งใหญ่มากปากก็ว่ามีธรรมมีธรรมนะอันนี้กูว่าพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดพูดทิ่มแทงกันนี่ นะนี่แหละคือไม่เป็นวาจาที่ทุจริต การพูดคำหยาบไม่ได้เป็นวาจาทุจริตคนที่หลอกลวงเขาพูดหวานๆนี่แหละ นะจำไว้ นะ จริงไหมอย่างพูดอย่างกูนี่จริงใจนะ จะบอกให้ <laughs> จริงๆไม่ต้องมายิ้มหรอกแม่หลวงพ่อพูด นะ อ้าววันนี้ก็ถือว่าได้มาร่วม ชะตากรรมกัน เนาะไม่รู้กูจะเป็นยังไงแบ่งกับไอเบียร์ไปคนละครึ่งว่าทัวนะ เอาไม่เป็นไรเนาะ มันเป็นยังไงก็ ไม่เป็นไรเนาะหลวงตาเป็นเพื่อนกับทุกคนเป็นมิตรกับทุกคนเนาะไม่มีหลวงตาไม่เคยเป็นศัตรูกับใครนะเพราะว่าพระสิ้นคิดเป็นมิตรกับทุกคนเขาเรียกหลวงตามหาชนเนาะจำกัดเนาะสาธุ